พื่อที่จะได้ขอความกรุณาจากเพื่อนๆพี่น้องสื่อมวลชนนะครับช่วยกันกระจายข่าวไปว่าสำนักข่าวไทยอสมทเรากำลังทำโครงการเติมยิ้มให้น้องชายแดนใต้วันนี้มีการแถลงข่าวนะครับเพื่อที่จะบอกเล่าถึงวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับแล้วก็จะได้
ค่ะ
ครับ
ส่งข่าวไปยังหน่วยงานองค์กรภาครัฐภาคเอกชน
ครับแล้วก็ นะฮะนี่คือสิ่ง
นะครับที่ร่วมเป็น
ค่ะ
ต่างๆที่นะครับอุปกรณ์เนี่ยนะฮะอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์การเรียนการสอนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอยู่ที่อาคารไม่มี
พันธมิตรกับเราตอนนี้ก็มีมาเยอะนะครับหลายท่านแล้วนะครับ อย่างปตท. นะครับหรือว่าไทยประกันชีวิต
กำลังหลัก
ค่ะ
มูลนิธิไทยคมนะครับบริษัทไปรษณีย์ไทยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับวันนี้ท่านดร.อเนกเพิ่มวงเสนีนะครับ
ผู้ใหญ่ใจดี ครับ กีฬามูลค่า 50,000 บาทด้วยนะครับ
ท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บมจ.
ถือเยอะสำคัญมากนะครับ
สมท. เป็นประธานแถลงข่าวนะครับแล้วก็มีอีกหลายท่าน
จะได้ไปหาไปเรียนกันนะครับ บริษัทการผู้อำนวยการใหญ่บมจ.
ที่มาร่วมกันนะครับ ทั้งผู้ว่าราชการทั้ง 3จังหวัดเลยนะครับ
สมทนะครับท่าน
ค่ะ
ดร.
ยะลาปัตตานีนราธิวาสวันนี้มาหมดนะครับ
ก่อนที่จะมาเป็น จังหวัดชายแดนใต้ท่านอยู่ในสายตาของท่านอย่างไร
แล้วก็ทางเลขาธิการสอบต.ก็มานะครับเดี๋ยวลองไปฟังเนื้อหาบางช่วงบางตอนแล้วก็บางส่วนจากการพูดคุยสนทนากันในวันนี้หน่อยนะครับ
ค่ะ
ต้นกำเนิดก็คือความคิดของสำนักข่าวไทยนะครับที่คือเราปฏิบัติการข่าวทำข่าวมาเป็นประจำเนี่ยก็มองเห็นว่าปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เกิดขึ้นในบางส่วนเนี่ยอาจจะทำให้ เด็กๆและเยาวชนของเราเนี่ยมี ปัญหาในเรื่องการเรียนหรือทางด้านอนามัยอะไรต่างๆนะครับทางด้านสุขภาพก็เลยมีความคิดที่จะขอ เป็นแกนกลางสำหรับการรับ การสนับสนุนจากทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับในความร่วมมือในการเติมฝันให้น้องใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือรวมถึง 4-5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับในเรื่องของอุปกรณ์การศึกษาอุปกรณ์การกีฬาต่างๆเพราะว่าเด็กในบริเวณเหล่านี้นะครับมีศักยภาพสูงนะครับเราเห็นจากการเป็นนักกีฬาการเป็น บุคคลที่มีความสามารถหลายท่านด้วยกันถ้าเราเติมสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปให้กำลังใจกับเด็กเหล่านี้ก็คงจะทำให้เราคงจะได้มีบุคลากรที่มีคุณภาพมากขึ้น
พี่น้องประชาชนก็รอคอยนะครับให้พี่น้องไปเยี่ยมนะครับเพราะว่าทุกคนในพื้นที่นะครับ ก็ไม่ค่อยสบายใจถ้าข่าวที่มันไม่ดีออกไปเผยแพร่ข้างนอกก็จะมีความรู้สึกว่าเออเราพี่น้องชาวใต้เนี่ยอยู่กันยังไงนะครับก็อยากจะ เมื่อพี่น้องมาคืนรอยยิ้มให้ชาวใต้ใช่ไหมครับก็พี่น้องก็จะยิ้มให้ดู <laughs> พี่น้องจะยิ้มให้ดูว่ามีความสวยสดงดงามอย่างไรนะครับแล้วก็อยากจะกราบเรียนว่ากำลังใจที่ทางช่อง 9 อสมทมอบให้กับน้องๆทางชายแดนใต้นะครับได้ให้ขวัญและกำลังใจให้โอกาสกับน้องๆนะครับเป็นอย่างดีนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับจะทำให้เขามีกำลังใจในการร่ำเรียนนะครับเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไป
กรณีของภาคใต้เนี่ยเป็นกรณีพิเศษที่ทางปตท.เองก็ เน้นนะครับที่ว่าถ้าหากว่ามีอะไรที่เราจะช่วยให้เยาวชนภาคใต้เนี่ยนะครับได้ฟื้นคืนกลับมาแล้วก็ เพิ่มศักยภาพให้เขากลับคืนดังเดิมหรือดียิ่งขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเราก็จะยินดีทำนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของงบประมาณที่เราสนับสนุนผ่านทางอสมทแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์กีฬานะครับอุปกรณ์การศึกษาหรือการลงไปช่วยในพื้นที่เนี่ยนะครับทางปตท.เองก็ยินดี นะครับแล้วก็ในโครงการนี้นะครับทางเราเองก็มีความภูมิใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จครับ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในงานนะครับนี่คุณพานทองแท้ชินวัตรนะครับเป็นกรรมการมูลนิธิไทยคมนะครับก็มามอบเงินสนับสนุนโครงการ 200,000 บาทด้วยนะครับ
ค่ะ
ท่านสุธรรมแสงประทุมนะครับประธานกรรมการบริหารบมจ.อสมท วันนี้ก็มารับมอบ
อืม
การสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนต่างๆแน่นอนว่าพันธมิตรที่เป็นองค์กรเหล่านี้นะครับอย่างนานมีบุ๊กส์นะฮะนี่บริจาคหนังสือมูลค่า 200,000 บาท
ค่ะ
นะครับ หนังสือหลายเล่มนะฮะเอาไปให้เด็กๆอ่านกันเป็นแบบฝึกหัดแบบเรียนนะครับ ซึ่งที่สำคัญเนี่ยก็ยังมี น้ำจิตน้ำใจจากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแฟนข่าวของสำนักข่าวไทยนะครับ
ค่ะ
แฟนข่าวคลุกวงข่าวร่วมกันบริจาคได้นะครับทุกวันนะครับที่อาคารปฏิบัติการของบมจ.อสมทนะครับเราจะไป
อืม
21 ธันวาคมแต่ว่าคงต้องรบกวนท่านนะครับโดยเฉพาะถ้าท่านจะมอบเป็นสิ่งของ
ค่ะ
อุปกรณ์กีฬาโต๊ะเก้าอี้นะฮะ
อืม
หนังสือสมุดปากกาเราขอก่อนวันที่ 19 ธันวาคมนะครับเพราะว่าเราต้องมีขั้นตอนในการแพ็คของแล้วก็ลำเลียงของด้วยเดี๋ยวคุณชนิดนันผมนะฮะก็จะไปนะครับผู้ประกาศข่าวพิธีกรนางสาวไทยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนเลยนะครับที่อสมทใครพร้อมใครว่างเดี๋ยวไปกันหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ติดต่อสอบถามได้นะครับที่บมจ.อสมทนะฮะ
ค่ะ เอาละจากใต้ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือ